สวัสดีค่ะ
ดี ค่ะเอาไม่ใช่นู่นนู่นนู่น
แล้วจะเอายังไง
เอาคิวตาเอาตาหมู
ก็นี่ไงจะพูดอยู่เนี่ย เด็กหญิงคนนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ไม่ใช่ไม่
โอ้แม่ขอคิ้วคิ้วนารันได้ไหมคะ
เอา ไม่ได้
อยากได้อ่ะ
ไม่ได้นู่นนู่น
หรือขอนี่ขอ โอ้โห ก็นารันคิ้วสวยอ่ะ ขอข้างหนึ่งได้ไหม
ได้ เอาตา
เอาตาได้ไหม
ได้
ตานารันโตโตแม่ขอตานารันได้ไหมคะ
ได้
เอามันนะ เอามันนะ โอ้ เอาคืนเหรอ เอาคืนเหรอ จมูก ขอจมูกด้วยได้ไหม
ไม่ได้นูนู
ทำไมอ่ะ ก็จมูกสวยช่วย อุดจมูกอยู่ ถ้าอุดจมูกเป็นยังไง เอามากินกัน แล้วแม่อุดจมูกนารัน นารันจะเป็นยังไง หายใจออกไหม
มีหมูทำไม้
โอ ย โอ้ย เดี๋ยวซิลิโคนหลุด แม่ขอฟันนารันได้ไหม
แม่ป๊าป๊าเล่นอะไร
ป๊าป๊าไปทำอะไรไม่รู้ แม่อยากกินแก้มนารันจังเลยอ่ะ แก้มนุ่มๆอันนี้ขอกินหน่อยได้ไหม
ไม่ได้นูนู
ก็ขอกินหน่อยได้ไหม
ไม่ได้นูนู
โนโนอะไรอ่ะ อยากกิน ขอกินแก้มหน่อยเถอะ
เอามา
กืน กืนแล้ว กืนแล้ว เอาคืนไม่ได้แล้ว เอาไป เอา คืน แม่อยากกินนมนมจังเลย ได้ไหม
ได้เอา
ไม่ใช่นมนมนี่ ได้ไหม อันนี้ได้ไหม
ไม่ได้เอาอันนี้
ไม่ได้เหรอ เอามาอันนี้ก็ได้ no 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 ไม่ร้อง no no no
อามา
เอาไปไหน ไหนแม่กับนารันเรามีอะไรเหมือนกันบ้างอะ หืม แม่รักนารันที่สุดเลยค่ะ รักเท่ากับพี่เนตันเลย นารันรักแม่ไหม รักแม่ยักษ์ รักแม่ยักษ์ เออจริง พูดดีๆว้ายสกปรกไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวสำลัก
เดี๋ยวจะหลับ
ใช่
จะเดินนะ ฟันหนาว
แล้วมันจะเอาบีบีนอนไหม โอเค bye bye ทุกคนค่ะ ทำไมอ่ะ ทำตาหวานๆให้ทุกคนก่อนเลยไหนตาหวานๆที่แม่สอนทำยังไง ปิ๊งปิ๊งด้วยค่ะ
ปิ๊งปิ๊ง
ไหนปิ๊งปิ๊งทำยังไงคะ
ปิ๊งปิ๊ง บายบาย
จุ๊บจุ๊บ